อืม
ตามอยู่ได้ไหมเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวอุดเหรอ
มันใช่เขาเรียนหมาย ปะยาง
อ๋อที่ปะอืม สวัสดีจ้า ก่อนไปอาบน้ำเพกต้าเล่าเรื่องยางรถยนต์ เมื่อวาน มองล้อหลัง ข้างซ้าย ยางอะ แบนแต่ยังขับได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้การเพกต้าก็เลยรีบขับออกไป แถวบ้านเพกต้าโชคดี มีร้านออโต้แบกเพกต้าเป็นสมาชิก เอารถไปให้น้องเขาดู เขาก็เอาขึ้น เครื่องไฮดรอลิกเนาะก็จะได้รู้ว่า ล้อยางที่ มันแบนเนี่ย เป็นยังไง น้องเขาบอกว่าเพกต้าเห็นละเห็นละเพกต้าก็ไม่เห็นหรอกแต่น้องเขาเห็นละ เขาบอกมันมีตะปูอยู่ เขาก็เลยดึงตะปูตัวเกลียวเนี่ยออกมา พอดึงออกมาก็ได้ยินเสียงแล้วแบบฟี่ฟี่ฟี่เลยอะจะบอกว่าโชคดีมากเลยนะจริงตอนขับรถกลับมาบ้าน ประมาณสัปดาห์ที่แล้วกลางๆสัปดาห์เพกต้าได้ยินเสียงเหมือนแบบเหยียบอะไรไม่รู้อะแล้วก็บางคนล้อหลังอะได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรมาปะทะ ดังปึ้งนิดๆวันนั้นกลับมามืดไม่ได้มอง ตอนเช้าก็ให้พี่แรกดู แต่ตัวเองไม่ดูด้วยความที่ตื่นสายพี่แรกบอกไม่มีปัญหาล้อยางไม่แบนอ่ะเพกต้าก็ขับไปจน เมื่อวานเอารถออกไปทำธุระเมื่อวานฝนตกด้วยนะ พอดึงตัวน็อตตะปูตัวนี้ออกมาเนาะ เพกต้าเข้าใจว่าเขาปะเว้ย เขาบอกว่าสมัยนี้ไม่ต้องปะแล้วเขาเรียก material คล้ายๆ stick เลยนะ ยาวๆเนิร์ดๆแล้วเขาก็ อุดเข้าไปในรูพออุดเสร็จเขาก็เติมลมรถเพกต้าเติมไนโตรเจนนะพอเติมลมเสร็จเอาลงกลับบ้านเลยมีแค่นี้จริงออโต้แบกที่เพกต้าเป็นสมาชิกนะฟรีด้วยนะเติมลมฟรีอยู่แล้วเนาะเติมลมไนโตรเจนฟรีอยู่แล้วแต่บริการเรื่องของปะหรืออุดรอยรั่วเนี่ยไม่เสียตังค์ถ้าเป็นที่อื่นเขาก็คิดตังค์แหละขั้นต่ำก็แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเมื่อวานก็ไม่เสียตังค์ด้วยความที่ใช้บริการน้องเขาบ่อยก็ให้ค่าขนมเข้าไปตามเรื่องตามราวสังเกตนิดนึงเป็นผู้หญิงอย่างพี่ต้าก็ต้องรีบสังเกตเนาะสมมตินะเราไม่เห็นอะแล้วเราขับรถไปอะยางรั่วกลางทางนี่โอ้โหมันเลยถอดล้อก็ไม่เก่งด้วยไปแล้วนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะมาติดตาม